คลิปนี้ไม่ได้มาเล่าประวัติฮีโร่ใหม่นะครับ แต่ว่าจะมาบอกถึงความรู้สึกถึงความเงียบในการเปิดตัวฮีโร่ใหม่ อย่าง Dyadia ฮีโร่ mage support ตัวล่าสุด Official ทำสามคลิปถ้วน คลิปแรกคือ Cinematic แป๊บเดียวไม่ถึงนาที คลิปที่ สอง จะเป็น Hero Spotlight คลิปที่ สาม จะเป็นแนะนำ How to Play สอง นาทีกว่า ฮะ นี่เปิดตัวแล้วเหรอ ผมว่าปัญหาที่ทำให้ผู้เล่นเก่าๆเบื่อแล้วก็ย้ายไปเกมอื่นๆเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีความสดใหม่แล้วอะคือฮีโร่ใหม่ทุกตัวในตอนนี้เนี่ยมัน based on เอช โอ เค ไปหมด ผมยังนึกถึงสมัยก่อนเลยเมื่อแบบ สี่ ห้า หก ปีก่อนที่แบบเขายังไม่รวมกับ เอช โอ เค ใช่ปะมีฮีโร่ใหม่หนึ่งตัวเนี่ยโอ้โห ทุกคนแบบต้องการจะรู้ว่ามันเป็นตัวไหนมันเล่นยังไงมันมีเนื้อเรื่องอย่างไรมีแบบ cinematic ที่ตื่นตาตื่นใจสนุกสนานแล้วก็มันทำให้เราเฮ้ยว้าวขึ้นมา แต่ว่าในปัจจุบันตั้งแต่มีนโยบายที่จะรวมจักรวาลอะเอา เอช โอ เค เข้ามา ทุกอย่างมัน based on เอช โอ เค หมดเลย มันไม่มีความสดใหม่แล้วอะอันนี้พูดในฐานะของคนที่ทำเนื้อเรื่องนะ เหมือนสมัยก่อน พอมีฮีโร่ใหม่อะโอ้โห เราจะค่อนข้างแบบไปหาข้อมูลเลย คือต้องไปหาข้อมูลจาก Garena ไต้หวัน อินโด อะไรพวกนี้เพราะของเราเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีคลิปยังมีกระแสอยู่บ้าง เอาง่ายๆครับ เมื่อ ห้าหก ปีก่อนที่ไบรท์เปิดตัว ผมจำได้เลย คืนเดียว Official เนี่ยวิวเป็นแสนแล้วนะ ดูฮีโร่ใหม่เปิดตัว แล้วตอนนี้ที่ปัจจุบันผ่านไปเป็นอาทิตย์แล้วสปอตไลท์เนี่ยคนดูนิดเดียวเอง ขนาดเป็นคลิปสั้นแล้ว บอกเลยครับว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปนะ community ความสดใหม่ของเกมมันลดลงไปเรื่อยๆเว้ย มันต้องเป็นแผนของ Garena เลยว่าจะทำอย่างไรต่อ คนไทยมันขี้เบื่อเกมนี้มัน สิบ ปีแล้ว ถ้าหากมันไม่มีอะไรสดใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้มันกลายเป็นว่าต่อไปเนี่ยเกมจะอยู่ได้เพราะ skin ต้องขาย skin ใหม่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเซิร์ฟเรามันแข็งแกร่งคนเล่นเยอะจริง แต่ว่าในส่วนของ gameplay ที่อาจจะไม่ได้หลากหลายเท่าเกมคู่แข่ง คุณลองไปดูเกมอีกเกมนึงดิที่สตรีมเมอร์ไทยเนี่ยเล่นโอ้โหขนาดเรานั่งดูเรายังรู้สึกความแปลกใหม่ว่าแบบมันมี skill ที่หลากหลายเออหลากหลายมากๆ แต่ว่าของ อาร์ โอ วี ก็จะแบบมีชุดความคิดที่เป็นเซตเดิมๆอยู่ และในตอนนี้เนี่ยเห็นปะในวันที่ Dyadia เปิดตัวมาสิ่งที่ Garena ทำก็คือการ Presentation ขาย skin Spotlight จ้ะทำกิจกรรมอื่นๆจ้ะเห็นยังว่าเขาไม่ให้ความสำคัญฮีโร่ใหม่ขนาดไหน แล้วกลายเป็นว่าเทรนด์ในตอนนี้เนี่ยคนจะยิ่งไม่สนใจไปแล้วอะว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง ซึ่งก็มีคนสนใจเยอะขนาดนั้นถูกไหมผมว่าไม่รู้เขาเดินผิดทางหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่มันอิ่มตัว มันกลายเป็นว่าในตอนนี้เนี่ย community มันเต็มแล้วคนรู้จักคนไม่มีความ fresh ในการแบบเห็น information ใหม่ๆ เอาจริงๆ Dyadia เป็นตัวที่น่าสนใจนะ แล้วก็มี how to ในการเล่นเนี่ย แปลกประหลาดพิสดารกว่าชาวบ้านเขาแล้วดู skill มันเวอร์แต่กระแสหายไปไหน ทุกคนเมื่อก่อนนะแบบเวลาผมดูใน YouTube มันก็จะมีสตรีมเมอร์เนี่ยเอาฮีโร่ใหม่มาเล่นถูกปะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยสตรีมเมอร์บางส่วนเขาไปเล่นอีกเกมแล้ว อันนี้ไม่โทษเขาเนาะเพราะว่าเหมือนที่เคยบอกว่าทาง Official Garena เนี่ยเขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญของสตรีมเมอร์แบบ tier สองเท่าไหร่เออหรือว่าคนที่แบบทำคอนเทนต์ ROV tier สอง tier สามเพราะว่าคนไทยมันทำเยอะไง และทีนี้พอสตรีมเมอร์ tier หนึ่งอ่ะเขาดูดไปอยู่อีกเกมแล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกอย่างกลายเป็น drop ลง อืมผมเนี่ยไม่ตื่นเต้นอีกเลยอ่ะเวลาที่ฮีโร่ใหม่ออกมาไม่ตื่นเต้นอีกแล้วหลังๆปีหลังๆนะแล้วตอนนี้โอจุดจีนบ้างอะไรบ้างขาย skin อย่างอื่นไปหมดถ้าถามว่าขนาด Official ไทยอ่ะยังไม่แคร์เนื้อเรื่องแบบเนี้ยเออมันก็ไม่แปลกที่ช่องผมเนี่ยคนดูก็จะน้อยลงน้อยลงเนาะเพราะว่าช่องเราจะเป็นทำเนื้อเรื่องเป็นหลักเนาะถ้าหากเราเข้าไปดูใน Official ไต้หวันนะทุกคนเนื้อเรื่องแม่งทำดีมากนะเนื้อเรื่องเนี่ยมีความแบบเขาคิดมาแล้วมีความประดิษฐ์ประต่อแต่ฝั่งไทยเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจเพราะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นส่วนที่ไม่ทำเงินส่วนที่ทำเงินเขาโฟกัสเลยคือทัวร์นาเมนต์อ่าแน่นอนแล้วก็เป็นส่วนของการขาย skin เนาะเพราะเป็นรายได้หลักของเกมก็พูดตรงๆอ่ะว่าตอนนี้มันไม่มีความตื่นเต้นแล้วไม่ว่าฮีโร่ใหม่จะออกมาขนาดไหนเพราะเรารู้ว่ามันเป็นฮีโร่ของ เอช โอ เค เว้ยไม่ว่าจะเป็นเอามา rework ใหม่เอามา base นู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายมันคือฮีโร่เก่าของเกมนู้นแล้วเขามาใส่แล้วเนื้อเรื่องก็เขาไม่ทำละถูกปะก็แบบทำมาสั้นๆมันไม่เหมือนยุคทองตอนปีสองพันยี่สิบที่แบบมี อาร์ วี Comic มีการทำ cinematic ที่เชื่อมต่อกับเนื้อเรื่อง comic ในตอนนั้นมีการพากย์ไทยอย่างดีโอ้โหตอนนั้นคือพูดแล้วขนลุกถ้าหากเกมเนี่ยมันไป way นั้นนะผมคิดว่าเนื้อเรื่องคนจะชอบมากกว่านี้หรือมันอาจจะต่อยอดคล้ายๆกับ League of Legends ที่ทำเป็นซีรีส์ Netflix ก็ได้แต่ว่าในส่วนของ อาร์ วี แล้วก็ เอช โอ เค เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ไงเนื้อเรื่องเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เพิ่มมิติให้กับตัวละครในเกมเท่านั้นแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ทำเงินเขาก็เลยโฟกัสน้อยมันกลายเป็นว่าช่องเราที่ทำเรื่องนี้ก็นะตามนั้นคลิปนี้ก็มาบ่นแหละเหมือนที่บอกว่ากระแสแม่งเงียบเกินไปปะนี่เปิดตัวฮีโร่ใหม่นะเว้ยฮีโร่ใหม่ ไม่ใช่แหละถ้าหากช่อง Official เนี่ยผ่านไปเจ็ดวันคนดูไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยไม่ใช่แหละผมคิดว่าแนวทางต่อไปของเกม อาร์ วี น่าจะเป็นแบบนี้แหละก็คือเน้นขาย skin ทำกิจกรรมทำทัวร์นาเมนต์ในส่วนของเนื้อเรื่องอย่างพวกเรานั้นก็ติดตามชมกันต่อไปเนาะว่าจะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะอีกอย่างหนึ่งขอพูดนิดนึงพวก cinematic ของภารกิจฤดูกาลจริงๆของไต้หวันมันมีนะเหมือนของลาวิวอะแต่ของไทยเลือกที่จะไม่แปลเลือกที่จะไม่เอามานี่แหละก็ชัดเจนแล้วแหละว่าทางผู้บริหารของ อาร์ วี Thailand เนี่ยเขาไม่สนใจเนื้อเรื่องเว้ยพูดไปก็เศร้าไปเนาะส่วนใครเล่น Dyadia แล้วเป็นไงบ้างมาบอกกันได้ในใต้คลิปเนาะแล้วก็ประวัติเดี๋ยวรอให้ผมว่างนิดนึงเดี๋ยวทำให้ไปแล้วสวัสดีครับ